ได้หยังน้อ
ผัดเผ็ดกบครับ
เครื่องปรุงเครื่องปรุง
วัตถุดิบ
วัตถุดิบผัดเผ็ดกบ
บ่มีพริกไทยว่ะไอ้เหี้ยบ่เป็นหยัง
ตลาด
หลังบ้านเด้อ
อยู่ในโอ่ง
ข้างข้างบ้าน
ไปเลี้ยงลูก
จ้ากูสิฮู้ว่าละอยู่อยู่ไสละโอ่งใด
เอฟแม่ง
เออโอ่งอัดมาเลี้ยงโอ่งอัดดิ
เออมึงก็บอกว่าโอ่งข้างบ้านนะ
เชฟกระทะใหม่เปิดแฟลชบ่ได้วะ
อู้เครื่องย่างหลายว่ะ
กินได้เครื่องเอา
เฮ้ยตอนใหญ่อยู่
ใส่อั่นน้ำไม่หลายดิซดเอา ผัดเผ็ดกบ
เครื่องฟัดไปฟัดได้
ผัดกบไฟลุก
ผัดเผ็ดผัดเผ็ดกบมื้อนี้เครื่องกบสามตัวเครื่องบักหลายหนึ่ง
เครื่องฟัดได้สองสองเทื่อ
เครื่อง
เออ ผัดกินได้เบิดครอบครัว
กลัวเหลือบัดติเครื่องอะ
อีอีแม่งแม่งมึงจะตายดิอืม
หิวแต่เด้ก็ได้ลงอะ
แม่งแม่งมันจืดอะ
แม่นบ่
อืม
เขามีงานอิหยังบ่อยู่ทางไอ้
รถแห่บ้านโนนกลาง
ฮะ
รถแห่บ้านโนนกลางล่ะบ่
บ่
บ้านนี้แม่งจางดีครับ
บ้านขามพิมาย
แม่นติคือดังมาคักแท้
ที่เห็นไอ้ไฟบีบอยู่ ไฟบีบส่องขึ้นน่ะไฟบีมดิบ่แม่นไฟบีบ ไฟบีมกูก็ว่าอยู่อิหยังฮ้อง ไก่ติมันขึ้น
ไก่ตอกบ่อัด
มันขึ้นไปได้จั่งใดวะ มันบิน
ไก่ตอก
เอาบินขึ้นนะ
เขาเอิ้นไก่ตอกติภาษาไทยก็ไก่ตอกติอะ
แซ่บบ่
บ่รู้ว่าบ่เคยกินจักเทื่อแต่หมากินไปแล้วสองตัว
อ๋อที่มึงถ่ายลงอะนะ
ลองบ่ ฮะ
อืม
ลองบ่
ลองหยัง
นี่แหล้ว
เอาว้าว
ไก่ตอกนี่แหล้ว
ไก่ทอกอบเนาะ
อบ อบไก่ตอก
เอออบไก่ทอก
เมื่อมันแท้ก่อนได้กินแท้
จักมื้อเด้อเรา
เดี๋ยวมามาหยัง
อบไก่
เออ
ใส่กบ
ส่วนมากส่วนมากส่วนมากอันนั้นมาบ่บุนี่สิมาบ่บุไก่อะ
มาดอกก็มาเหมือนว่าไปเที่ยวอยู่เขาใหญ่ว่าซั่นนี่แหละเออ
โอ้ เน้นๆเลยโดยเชฟอัด
เออพอดี ตอนนี้ไงก็เครื่องนี่
เป็นตาหลายเนาะ
อืมแต่
เสียงน่ะ
เนี่ยมันคือกลองเนี่ยมันก็ดังเลยเหรอวะเสียงเขียดนี่ไหมกูหนวกหูเริ่มหนวกหูแล้วเด้นี่เขียดนี่
ยังรำคาญเลย
น้ำน้ำน้ำ
น้ำน้ำละ
เดี๋ยว
กูถ่ายคลิปอยู่
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าให้มันแห้งกว่านี้ก็มันเข้า
อันนี้น่ะ
ใส่น้ำ
บ่รู้ละ
ปุ่นนะเอาเน้นเอาเน้นถังนะ
เนี่ย
ส่วนมากเลี้ยงกินเองติมาหรือว่าขาย
เลี้ยงกินเองครับเลี้ยงสองร้อยตัวเด้อ
จักโตนะสองร้อย
สองร้อย
ไปซื้อลูกมันมาบ่หรือจั่งใด
แม่นตัวตัวละบาทนะ
ตัวละบาท
แม่น
โอ้ถูกอยู่เลย
ถืออยู่แต่ว่า มันเบิดนำหัวอาหารแหละประเด็นน่ะ
อ๋อ
มันเบิดนำหัวอาหาร
อืม
ซื้อซื้อมันบ่แพง
ซุมื้อนี้มันถุงเยอะบาท
อะไร
มึงซื้อเป็นถุงให้ซื้อเป็นกิโลมา
ก็เป็นกิโลจักบาทนี่แหละเป็นถุงนี่แหละ
ถุงละ
สามสิบสี่สิบบาท
เออ
อ้าวมื้อนั้นหมู่สูพากันเฮ็ดอิหยังต้มไก่ติ
โอ้ยังแซ่บเลยมื้อนั้น
ผัดเผ็ดหนูเหรอ
สุด
ประเภทหนู
เออ แล้วก็อบไก่
อ๋อ
โอ้ไก่ก็ต้มก็ผัดขัวหนูนี่โอ้สุดยอดเลย
มื้อนั้น มื้อนั้นไปเอาไก่บ้านไอ้ป่อง
เมื่อกูไปว่ามึงอยู่นั่นน่ะ กูกลับมากูมาขัว
อ๋อ
มาผัด
ก็
อู้แต่ผัดหมูแซ่บอีหลี
พออยู่ตลาดอะ
เออ
อืม
ผัดหนูยังแซ่บอะ
ไก่อบฟางเด้อเราบ่แม่นไก่อบซื่อๆ
พวกคันบ่ย่างพอดีเลย
อืม
เดะไก่อบฟางมีฟางบ่
อิ่มพอดีเลยคันบ่ย่าง
แม่นๆ
เอออยู่ในในไอ้
มันนี่ เอาน้ำมาน้ำมา
อยู่ไส
นั่นนั่นเด้
เดี๋ยวถังใหญ่อะ
ร้อยมา
อืมสติ๊กเกอร์
รุ่นพี่บ่อันนี้เฮ็ดให้แจกรุ่นพี่แหมปีสี่แหมกูเป็นคนนี่ล่ะเฮ็ดสติกเกอร์กูร้อยมาเลยกู
ดีดิ
ขออาจารย์เลย
หมายไปไหนนี่
ใส่เลย
บ่ถ้าบ่ร้อยมาก็สิขออาจารย์คือเก่าเนาะเพราะว่ากูเป็นคนเฮ็ดสติกเกอร์เนาะ
อีกอีกอีก พออีก
มึงปิ้นเองเลยตินั่น
พอพอพอ
บ่สั่งร้านเขาแต่กูออกแบบเอง
พอปล่อยมันสุก
เอ้ยต้ม ต้มส้มกบ
บ่ได้ต้ม
ต้มส้มกบ
สมกบ
ให้น้ำมันแห้งไหม
จุไฟเด้อ
ให้น้ำมันแห้ง
ต้องไฟลุกๆจั่งซี้ล่ะมันจั่งสิแห้ง
อืม
ปล่อยให้มันสุกบัดนี้อืมไฟบ่มีเด้บัด
ปัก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 แซ่บอืมขาดไม่ได้ปัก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 แซ่บ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่เข้าไป ยังอีก
น้ำปลานิดนึง
น้ำปลา ปลานิดหน่อย
ปักปักปักโอ้ยแซ่บแล้วบาทนี่สุดยอดเลย
มาเดี๋ยวเป็ดมา
นะ
เดี๋ยวเป็ดมา
นี่น้ำตาลขาดน้ำตาล
เดี๋ยว
ใส่อยู่ติ
อืม
ใส่อยู่ติน้ำตาล
เออนัวเลย
อืมแซ่บมื้อนั้นก็ใส่น้ำตาลนี่แหละ
เออมันก็มันปรุงให้มันแบบมันก็เล่นไป นี่สองสองพอดีว่ะ
ต้มครับต้ม
บ่ได้ต้มดอกมันจะใบกะเพราใบกะเพราไปพอดีเลยเส้นตาล
ปล่อยแช่ไปอีกก่อน
สมีละ
ปรุงแล้วก็ทนไว้
ไอโฟนสิบเอ็ดดีไอโฟนสิบเอ็ดหมื่นสองหมื่นสามไม่มี
เปื่อยอะไรนี่
เปื่อยแล้วโอ้กบมันสิบ่ได้หยาบปานนั้นเดะ
เอาอาร์ตมึงซื้อมาอาร์ตมึงซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอวะ
อืม
มึงซื้อไอโฟนได้ไหน
ฮะ
มึงซื้อไอโฟนดิ
เออ
เท่าไหร่สิบสามอะ
อืม
เจ้าบาท
สองหมื่นกว่า
ซื้อมือสองอะ
ไม่แดก
ใช่เหรอสองมือหนึ่ง
สองหมื่นห้าร้อย
ธรรมดาบ่แม่นอันนี้
ธรรมดา
มันลดเหรอเนาะ มันมีตั้งหลายอะสิบห้า
อื้อหือ
เทพบุตรสุดซอย
กูซื้อมาสองหมื่นเจ็ดช่วงแรกๆอะ
เป็นไงนะ
อืม ตอนนี้จอแตกอะเอ้ยจอจอจอนี่แตกละ
สิบสองเท่าไหร่เนี่ย ฮะ
กล้อง
สิบสองเท่าไหร่
สิบสองธรรมดา
เดี๋ยวว่า
เอาแมงไปขัวบ่นี่
กูซื้อมาสองปีแหละซื้อตอนออกสิบสามออกใหม่ๆดิมันเลยถึมันเลยแพง
เอ้ยมื้อนั้นมึงได้ใส่เสื้อเขียวบ่วะ
ไม่ไหน
เอ้ยบ่แม่นมื้อนั้นมึงใส่เสื้อสีส้มเลยเนาะ
มึงกินกบเนี่ย มึงกินกบหนึ่ง
บ่มื้อกินหนูอะ
เอ้ยเอ้ยกินหนู
สีหนูสีส้ม
บอกว่ากินหนูสีเขียว
สีเขียวคือกันมื้อนี้สีเขียวอีกวะ
เออมึงกินไก่อะ
แจงสีส้ม
เออที่สม
เป็นใบกะเพราใบกะเพรา
เออติ
เป็นหยังสิ
ใส่มา
ซ้ำกัน
กู กูนึกว่าแต่มื้ออั่นอบไก่มึงใส่สีเขียว เอาบักม่วงหน่วยหนึ่งตัวนี้ ใส่
ไปตัดผมอยู่นี่ไปตัดผมเหรอ
ไป
มือน่ะเอ้ยว่า
ไปไปมื้ออื่นเลยบ่ซั้น
วันอังคารเหรอ
เปียง
มือไปงานแต่งเนี่ย
อ๋อ
จ้าแต่
ร้านม่วน
บ่แน่มื้ออื่นนี่แหล้วสิไปงานแต่งพี่กูวันศุกร์
หยุดแต่งเฉยๆงานหยัง
บ้านส้มกบบ้านส้มกบทางพุทไธสง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่
บ้านสมกบคืออะไร
อือ
หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด
ชื่อหมู่บ้านเขาตั่ว
บ้านสมกบ
อืม
บ้านห้ายังตีสมกบ
จักแหล้ว
คือบอก
มึงบอกว่าตอนนี้กูอยู่ที่อันดับไหนของแต่นี่บ่มีบ่มีบ่
เร็ว
มีคุ้มว่ะ
ผัดเผ็ดกบ
ฟังมัน
หึ
อะไรฟังบ่
เอาเลยเอาเลย
ผัดเผ็ดกบครับ
ผัดเผ็ดกบครับพี่น้อง
นี่เส้นมันครับ
สวัสดีครับ
ดูครับ นี่เส้นหมาก
อืม
แต่ก็เส้นหมากอีก
หมากสองหมาก
ซุปเปอร์มาร์ค
แซ่บ
เอาเอาสดสดนี่ล่างในซ้ำนี่แหละที่เหลือขึ้นจะนิ่มเบิดอืมเอาวัด
อากดบ่ติด
สดเบิ้ง่ เอ้าเฟซคือบอกว่ะอัดอัดสดดิ
ๆสดแห้งมาได้
แซ่บ
จำจำจำ
อืม
อืมเขาแบบ
นัวขนาดไอ้พวกนี้ก็เล่นเกมอย่างเดียวเลยเนี่ย
โอ้แม่งไหมมีแต่หมองไฟครับ
อืมติดมือกูเขาติดมือว่ะ
เฮ้ยมึงตั้งสิบนาทีเลย
อืมกบจังเปื่อย
เรียบร้อยพอดีอุ้ย
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
จำน้ำมันเลย
ดักบ่ทันตำนานหลายอยู่แม่นบ่เนี่ย
อืม
บ่บ่หลายปานใด
คักคัก
ไอ้เหี้ยสามศูนย์ละ
เครื่องยังถึงเลย
กูเล่นบ่ได้เลยว่ะมื้อนี้
อุ๊ยอุ๊ย
อืม
อู้
บ่ถือยิงอีหลีนี่
เบิดอ่ะ
เอาสดสดนี่ครับยังไง
อืม
โอ้แม่ง
บ่มาก
ชิมเบิ่งจักตัว
เอาสดน้ำน้ำตัว
โอ้ยเหี้ย
เสียบ แดงจริงๆอ่ะ
แซ่บอยู่
โอ้แต่กูกินเผ็ดกูยังบ่พอเนาะ
แต่กูบ่กินกบปานใดโอ้แม่งแหมแม่งโอ้อยู่บ่ได้
เบิ่งยังเต็มเลยย้ายไฟไว้ถึงนั่นล่ะ มาเอาของนั้นของนั้นไว้ให้มันอยู่ไกลหัวมึงอ่ะมึงนั่งตรงไฟมันหลาย
ดึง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 ออก ดึงกันไปข้างหมองหมองกล้องเขา
แสบคอแท้วะ
ตามข้อทวนเลยเหรอ
ๆเออ
แม่ง
เอาซับนี่แหละบัดนี้.